สวัสดีครับผมบอยครับนายกรนะครับหรือว่าชื่อเดิมถกล
ครับ
สังขบุญนะครับเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยนะครับชุดเอเชียอินดอร์เกม นะฮะแล้วก็เป็น แชมป์ประเทศไทยนะครับ track stand ยืนนานที่สุดในประเทศสถิติ 12 ชั่วโมงครึ่งนะฮะแชมป์ 5 ปีซ้อนครับแล้วก็เป็นนักกีฬาจักรยาน trial
อืม
นะฮะ trial ของประเทศไทย
ทีมชาติ
ทีมชาติครับแล้วก็
ครับ ประสบการณ์การแข่งเหรียญ
ประสบการณ์การแข่งขันก็
รับเหรียญรับอะไรมาบ้างแล้วครับ
ทั่วประเทศครับ
ครับ
อันดับ 3 ของเอเชียกีฬาเอเชียอินดอร์เกมนะครับอันดับ
อืม อืม
3 กีฬา เยาวชนแห่งชาติ
ครับ
นะฮะ cross country ชาย นะครับอันดับ 1 ใน 5 cross country ชาย นะครับ กีฬาแห่งชาติอันดับ top 5 top 10 นะครับ
ครับ
แล้วก็ ผลงานก็มีเยอะครับถ้าใครเคยขี่รุ่นเดียวกันนะครับก็จะรู้ว่าเราจี๊ดจ๊าดขนาดไหน
แล้วปัจจุบันนี่ทำมาหากินอะไรครับ
ปัจจุบันนี้เปิดร้านจักรยานอยู่นะครับร้านเอสไรด้าครับ
อ่าอ่า ครับ
นะฮะ service
ครับ
นะครับอะไหล่
อยู่แถวไหนครับ
ปรับแต่งทุกชนิดนะครับอยู่แยกอรุณอมรินทร์ครับนะฮะ
มีเบอร์โทรไหมครับเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับโทรข้างล่างได้เลยนะครับ
ที่ร้าน ครับ
086 นะครับ 1776095 นะครับหรือ
ครับ ครับ
087 554 7450 นะครับ
ครับ เบอร์อาจารย์บอยโดยตรง
เบอร์ผมเลยแล้วก็เบอร์ของพี่ไผ่นะครับยังไงก็โทรไปคุยกันได้นะฮะหรือว่าถ้าใครอยากจะลงเรียนเกี่ยวกับการขี่เทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอเค
Dirt Street Trial Cross Country Freeride Downhill ทุกอย่างที่เกี่ยวกับจักรยานนะครับ
ครับ
ลงทะเบียนเรียนได้ค่าเทอมไม่แพงครับค่าเรียนไม่แพง
ครับ อีเมลมีไหมครับอีเมล Facebook
อีเมลมีครับก็
อีเมล
พิมพ์นะฮะ
hotmail.com
takol-260926@hotmail.com นะครับ Facebook ตัวเดียวกันเลย
ครับ ตัวเดียวกันเลยโอเค
นะฮะแล้วก็ ค่าเรียนไม่แพงครับก็คอร์สละ 5,000 เท่านั้นเองนะฮะคอร์สหนึ่งก็เรียน
ครับ
4 วันวันละ 3 ชั่วโมง
อืม
นะครับเรียนโหดๆอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าเกิดเรียนแบบจะจุใจต้องเสาร์อาทิตย์ต่างจังหวัดกัน
อืม
เช้าบ่ายเช้าบ่าย 2 วันเต็มเต็มอิ่มกับเทคนิคแน่นอน
โอเค ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ